สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่คืนวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะฟูแล่มไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ โดยได้ประตูจากเซิร์กเซ่ในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ขณะที่คืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อิปสวิชทาวน์แพ้ลิเวอร์พูลไป ศูนย์ ประตูต่อสองนะคะ โดยลิเวอร์พูลได้ประตูจากโชต้านาทีที่ หกสิบ และอีกหนึ่งลูกจากซาร่าในนาทีที่ หกสิบห้า ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอกับบอร์นมัธ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ฟอเรสต์ได้ประตูจากคริสวูดในนาทีที่ ยี่สิบสาม ส่วนบอร์นมัธได้หนึ่งประตูจากเซเมนโยในนาทีที่ แปดสิบหก ขณะที่อีกคู่นะคะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ นิวคาสเซิลได้ประตูจากโชลิงตันในนาทีที่ สี่สิบห้า นะคะ อีกคู่เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ไบรตันไปถึง ศูนย์ ประตูต่อสาม โดยไบรตันได้ประตูจากมิโตมะนาทีที่ ยี่สิบห้า เวลเบกที่มายิงในนาทีที่ ห้าสิบหก และทางด้านของเอดินกราที่ยิงในนาทีที่ แปดสิบหก ในขณะที่อาร์เซนอลเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไป สอง ประตูต่อศูนย์ อาร์เซนอลได้ประตูจากฮาแวร์ตในนาทีที่ ยี่สิบห้า ค่ะ และอีกหนึ่งลูกจากซาก้าโดยยิงในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ อีกคู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไป หนึ่ง ประตูต่อสอง เวสต์แฮมได้ หนึ่ง ประตูจากการยิงจุดโทษของปาเกต้านาทีที่ สามสิบเจ็ด ส่วนแอสตันวิลล่าได้ประตูจากโอนาน่านาทีที่ หนึ่ง และทางด้านของดูรานที่มายิงในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง นะคะ ไบรตันอันดับที่ หนึ่ง อาร์เซนอลอันดับที่ สอง ลิเวอร์พูลอันดับที่ สาม แอสตันวิลล่าอันดับที่ สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ ห้า และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่ หก มี สาม แต้มเท่ากัน แต่ว่าผลต่างประตูได้เสีย ไบรตันนั้นทำได้ดีที่สุดนะคะ จึงขึ้นนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง ก่อน ส่วนบอร์นมัธค่ะ อันดับที่ เจ็ด มี หนึ่ง แต้ม นอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่ แปด มี หนึ่ง แต้มนะคะ ในขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ สิบห้า ฟูแล่มอันดับ สิบหก เซาท์แฮมป์ตันอันดับ สิบเจ็ด อิปสวิชทาวน์อันดับ สิบแปด และวูฟแฮมป์ตันอันดับ สิบเก้า รวมทั้งเอเวอร์ตันนั้นอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ นะคะ ในขณะที่ทีมอย่างเชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ ท็อตแนมฮอสเปอร์ คริสตัลพาเลซ เลสเตอร์ซิตี้ และเบรนท์ฟอร์ดนั้นยังไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะคะ โดยโปรแกรมการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา และเชลซีจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที คืนวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลสเตอร์ซิตี้พบกับสเปอร์ในเวลา สองนาฬิกาค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ